รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด มหาชน พี ที ที Station บริการ Friendly Design โดยสายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo ครั้งที่ เจ็ด รวมสินค้าและบริการเพื่อสุขภาพ ธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรมเพื่อคนทั้งมวลกฤษณะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้ เดินทางไปทัวร์อารยสถาปัตย์จังหวัดภูเก็ตไปเที่ยวชมบรรยากาศการท่องเที่ยว ฝั่งท้องทะเลอันดามันที่แสนงดงาม และได้สัมผัสถึงบรรยากาศความคึกคักของบรรดานักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติที่เดินทางกันมาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นับตั้งแต่สถานการณ์โควิดวิกฤตทั่วโลกในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาครับไปทัวร์อารยสถาปัตย์ที่เกาะภูเก็ตครั้งนี้กฤษณะทัวร์ยกล้อก็ได้มีโอกาสไปทำข่าวการประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลกในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกที่โรงแรมดวงจิตรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดภูเก็ตโดยได้ร่วมเดินทางไปกับคณะคนตาบอดและใช้บริการสายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้โดยมีคุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์หรืออาจารย์เออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสามสมัยเดินทางไปร่วมต้อนรับคณะผู้ที่มาประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลกในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกพร้อมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการดูแลช่วยเหลือคนตาบอดเพื่อนำมาพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยในเวทีสากลต่อไปครับ
คนตาบอดเวลาที่เดินทางแบบนี้กระเป๋าของผู้พิการทางการมองเห็นเนี่ยจะหากันเจอได้ยังไงครับ ระหว่างผู้เดินทางกับกระเป๋า
ก็ คือโดยทั่วไปเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่หรืออาสาสมัครมาด้วยก็จะช่วยดูให้
ครับ
แต่ถ้าในกรณีเรามาเองนะฮะ
เรามาเอง
เราก็จะแจ้งกับสายการบิน เจ้าหน้าที่สายการบินก็จะดูแลให้
อ่าอย่างวันนี้เนี่ยคนที่มาเป็นผู้ช่วยของอาจารย์ เราติดตามหาตัวไม่เจอละ
อ่า
อาจารย์ก็จะไม่รู้ว่ากระเป๋าของอาจารย์สีอะไรไซส์อะไร นอกจากจะต้องดูจากแผ่นป้ายติดกระเป๋าอย่างเดียว
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวคงวนจนเหลือใบเดียวมั้ง
คงเราอาจจะต้องรอจนกระทั่งเหลือใบสุดท้าย ในระหว่างที่เรารอกระเป๋าชวนอาจารย์สนทนาต่อ อาจารย์เป็นผู้มีประสบการณ์ในการใช้สุนัขนำทางคนตาบอดมาแล้ว
ใช่ครับ
สองตัว และเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยเราทำยังไงครับอาจารย์ครับ
เอ่อเราจะต้องให้เขาอดอาหารแล้วก็อุจจาระก่อนขึ้นเครื่อง
อดน้ำอดอาหาร อุจจาระก่อนขึ้นเครื่อง
หมายถึงว่าวันนี้จะขึ้นเครื่องใช่ไหมฮะ
ฮะ
เช้านี้ไม่ให้กิน
เพราะนั้นเขาต้อง
แล้วพอมาถึงนี้ค่อยกิน
แต่นี่บินไทยในประเทศอย่างมากก็ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึงทุกที่ละ แต่ถ้าเดินทางไกลๆเนี่ย
ใช่ อ่าเดินทางไกลๆก็อดอาหารยาวเลยฮะ
โอ้โหครับแปลว่าเขาก็ต้องอึดมากเลยนะครับ
ฮะอึดมากฮะแต่ไงเราก็ต้องให้เขาไปฉี่หน่อย
ครับครับใช่ใช่ใช่
อ่า
กำลังยืนคุยกันอยู่หน้าห้องน้ำนั้นเนี่ย
อ่า
มีสุภาพสตรีกลุ่มหนึ่งเดินผ่านเข้ามาแล้วเห็นอาจารย์ถือไม้เท้าก็เดินเข้ามาถามเลยว่ากำลังจะไปงานสมัชชาคนตาบอดใช่ไหมคะเราบอกใช่
อ่ากลุ่มอาสาสมัคร
เขาบอกว่ามีใครดูแลหรือยังเพราะเขาเป็นอาสาสมัครที่บินเข้ามาเพื่อจะมาดูแลคน
อ่า
อ๋อโอ้
ตาบอดโดยเฉพาะ
อ่า
สุดยอด
นะเขาเห็นปั๊บแล้วเขาเดินเข้ามาถามเลยอันนี้คือสิ่งที่ผม
อ่า
เออ
คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
มันจะมีทีมอาสาสมัครของสมาคมคอยช่วยเหลือคนตาบอดในทุกเรื่องประสานงานคนมาช่วยอ่านหนังสือเสียงอะไรพวกนี้
ทุกอย่างเลยโอ้ดี
อ่าแปลว่าเขาเร็วกว่าเราเขามาเก็บกระเป๋าไปแล้วก็ไปรอข้างนอกแล้ว
อ๋อครับเก็บกระเป๋าไปแล้ว
อ้าวงั้นโอเคงั้นเราไปตามเข้าไป
อ่า อ่า
สวัสดีคุณเอกมลครับวีรศักดิ์ครับสวัสดีทุกๆท่านครับวีรศักดิ์ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีเอก
ผมมาพร้อมกันกับอาจารย์วิริยะครับ
อ่า
อาจารย์วิสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่านี่คือน้องๆโรงเรียนนานาชาติ
อ่า ไอ ซี เอส
ไอ ซี เอส นานาชาติอาสาสมัครเพื่อคนตาบอด
เย้
The land of the free, from waters to seas, for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun.
I think for all the senses to experience a new country, I would love to have the opportunity to have a safe walking around spaces
Mm.
and people describing to you what there is, so that even if you can't see, you will know what things look like, because many blind people had sight previously, so they could still remember the colors.
Mm.
Like I can still remember colors.
Mm.
So if you explain it to me, then I think also to make sure that there is enough places where people can touch and feel and smell things. You know, it can be art, it can be flowers, it may be a petting zoo, it may be just beautiful assortment of, of restaurants or places where one can try.
Mm.
And because that is what one's memory of that place
Right.
will be, of all of your senses, not just your sight, will pick up what a place smell of and touch like, and all the music, of course, that people can hear around you. I think that'll be is, is a great aspect around traveling and tourism.
Delighted to visit Here in Thailand, the land of the free.
การช่วยเหลือคนตาบอดนั้นเนี่ยควรช่วยในระดับหนึ่งเดี๋ยวอย่าช่วยจนกระทั่งถึงขนาดที่เขารู้สึกอึดอัด มีกรณีที่เขาอยากจะเดิน เช่นเขานั่งเครื่องบินมานานๆ แต่คนไม่เข้าใจก็จับเขาใส่เก้าอี้รถเข็นเลย แล้วก็พาเขาออกมา ส่วนเรื่องอาหารการกินนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าพวกเขาจะมีความจำที่แม่นมากว่าเขาวางถ้วยของเขาเนี่ยเอาไว้อยู่ตรงไหน น้ำอยู่ซ้ายไปประมาณเท่าไหร่ อาหารจานถัดไปอยู่ตรงไหน แล้วเขาก็จะใช้ประสาทสัมผัสจากปลายนิ้วเนี่ยจับช้อน แล้วพอปลายช้อนไปแตะโดนอาหารเนี่ยเขารู้ว่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องสั่ง จะสังเกตว่าเขาไม่ได้ทำให้เกิดรอยหกเลอะเทอะเลยนะครับ แล้วเราก็อาจจะแค่ค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆว่าขณะนี้สิ่งที่เขากำลังรับประทานอยู่นั้นเนี่ยคืออะไร
To all the people.
ก็เป็นข้อมูลความรู้ที่น่าสนใจมากนะครับ กับประสบการณ์ในการดูแลช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา เพื่อนำไปพัฒนาความพร้อมในการก้าวไปสู่ความเป็นเมือง ท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยในเวทีโลกต่อไปครับ
Thailand, the land of the free, from mountains to seas.
เตรียมพร้อมพบกันปลายปีนี้กับสุดยอดงานแสดงสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี การออกแบบและบริการเพื่อการฟื้นฟูดูแลสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Health and Wellness Tourism ธุรกิจไมซ์การท่องเที่ยวและโรงแรมเพื่อคนทั้งมวล ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เจ็ด วันที่ เจ็ดถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดใหญ่ไฟกระพริบที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา รีบจองบูธกันนะครับ สนับสนุนรายการโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด มหาชน พี ที ที Station บริการ Friendly Design โดยสายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo ครั้งที่ เจ็ด รวมสินค้าและบริการเพื่อสุขภาพ ธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรมเพื่อคนทั้งมวล ร่วมต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวครั้งใหญ่ ช่วงส่งท้ายปลายปี ที่กำลังจะมาถึงอีกครั้ง สายการบินไทยแอร์เอเชีย บินคุ้มคุณภาพครบ จึงได้เพิ่มเที่ยวบินอีก สิบสี่ เส้นทาง เพื่อรองรับการเดินทางท่องเที่ยวช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันให้คึกคัก โดยคุณธันลิตา อัครวิธิพิรมผู้อำนวยการฝ่ายการพาณิชย์สายการบินไทยแอร์เอเชียกล่าวว่าไตรมาสที่สี่ถือเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวที่สำคัญทั้งคนไทยที่นิยมท่องเที่ยวภายในประเทศและการที่ภาครัฐมีโครงการฟรีวีซ่าให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะตลาดจีนอินเดียและไต้หวันที่แอร์เอเชียมีเส้นทางบินให้บริการเป็นจำนวนมากซึ่งเชื่อมั่นว่าจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยได้มากขึ้นซึ่งในปัจจุบันสายการบินไทยแอร์เอเชียได้ให้บริการเส้นทางภายในประเทศภายในปีนี้รวมทั้งสิ้น สามสิบสอง เส้นทางโดยแบ่งเป็นเส้นทางบินจากกรุงเทพ ยี่สิบสี่ เส้นทางและ แปด เส้นทางข้ามภาคโดยในไตรมาสที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สายการบินไทยแอร์เอเชียได้เพิ่มความถี่ของการบินใน สิบสี่ เส้นทางรวมเป็น สิบแปด เที่ยวบินต่อวันหรือเพิ่มขึ้นจาก แปดสิบเจ็ด เป็น หนึ่งร้อยห้า เที่ยวบินต่อวันในเมืองท่องเที่ยวต่างๆทั่วไทยนะครับทั้งนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกและช่วยส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลแห่งความสุขทั้งของคนไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่กำลังเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยครับ กฤษณะทัวร์ยกล้อเดินทางไปทำข่าวการประชุมสมัชชาคนตาบอดโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อร่วมส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคของคนพิการและการพัฒนาศักยภาพของผู้พิการทางสายตาในระดับนานาชาติซึ่งงานนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีกระทรวงพม.คุณวราวุฒิศิลปอาชามาเป็นประธานเปิดงานครับ
เราก็ดีใจนะครับที่ทางสหพันธ์ของคนตาบอดในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนั้นได้มาประชุมกันที่จังหวัดภูเก็ตสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยไม่ใช่แค่เพียงแค่เฉพาะจังหวัดภูเก็ตในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในทุกสถานะทุกวัยและการประชุมในครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นครับถึงความตั้งใจของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับคนทุกกลุ่มการทำงานของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นในเชิงนโยบายกฎหมายหรือแม้แต่การลงพื้นที่ในการทำงานนั้นในขณะนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นในทุกๆกรมครับเราบูรณาการการทำงานเพื่อที่จะไปแก้ไขดังนั้นการจัดงานในวันนี้กระตุ้นนะครับให้หลายๆฝ่ายตื่นตัวแล้วก็ตระหนักครับถึงการออกแบบนะครับ Universal Design การทำงานหลายสิ่งหลายอย่างให้เดินไปข้างหน้าให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ We leave no one behind ครับ
และในโอกาสที่ท่านรัฐมนตรีพม.คุณวราวุฒิศิลปอาชาจะได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เจ็ด ในวันที่ เจ็ดถึงสิบ ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนากฤษณะทัวร์ยกล้อก็ต้องให้ท่านรัฐมนตรีวราวุฒิช่วยเชิญชวนแฟนคลับไปเที่ยวงานนี้กันให้เยอะๆนะครับ
เจ็ดถึงสิบ ธันวาคมนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนาก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับพี่น้องประชาชนไปร่วมงานนะครับ Thailand Friendly Design Expo ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับตัวผมเองนะครับก็ได้รับเกียรติจากทางพี่อ๋อยกฤษณะเชิญไปเป็นประธานในพิธีเปิดไปดูครับว่าประเทศไทยของเราพัฒนาอะไรให้กับพี่น้องคนพิการบ้างเรามีศักยภาพทำอะไรบ้างพบกันครับ เจ็ดถึงสิบ ธันวาครับที่ Thailand Friendly Design Expo ครับ
และมาภูเก็ตครั้งนี้กฤษณะทัวร์ยกล้อก็ยังได้มีโอกาสพบกับเจ้าของฉายา นางฟ้ากู่เจิง น้องแอนนี่ อาทิตย์ลดา จันชูวนิชกุล ผู้พิการทางสายตาที่มีความสามารถโดดเด่นทางด้านการแสดงดนตรีกู่เจิงครับ
แอนนี่เป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมตั้งแต่เกิดค่ะทีเนี้ยตอนแอนนี่เกิดน่าจะเห็นอยู่สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขาก็กินมาเรื่อยๆจนตอนนี้น่าจะเหลือสักห้าแล้วค่ะก็เลยเรียกว่าเป็นกลุ่มผู้พิการสายตาแบบสายตาเลือนลางค่ะแอนนี่เกิดแบบโตในครอบครัวคนจีนแล้วก็ตอนเด็กๆอะค่ะอากงเขาจะชอบเปิดหนังจีนแล้วก็ชอบเปิดเติ้งลี่จินแล้วแอนนี่ก็เหมือนแบบมีความรู้สึกว่าเติ้งลี่จินเป็นผู้หญิงที่สวยมากแล้วก็แบบเสียงเพลงจีนเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับในหนังจีนเราจะรู้สึกว่าคนที่เล่นพิณจีนก็จะเป็นนางฟ้า พอได้ยินเสียงจริงของเขาอะค่ะมันช่วยคลายเครียดได้มันไพเราะแล้วก็ช่วงเวลาที่แอนนี่แกะกู่เจิงตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ตาเราแย่ลงกระทันหันแบบหนักตกงานแล้วคือแบบมีปัญหาชีวิตเราก็เลยลองแบบฝึกเขาแล้วก็โชคดีได้มาเป็นอาชีพค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาชมความสามารถทางการแสดงดนตรีกู่เจิงอันไพเราะ จากฝีมือน้องแอนนี่ เจ้าของฉายานางฟ้ากู่เจิงคนนี้ได้ ภายในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เจ็ด มาพบกับน้องแอนนี่ นางฟ้ากู่เจิง ที่จะมาแสดงดนตรีกู่เจิงให้เราได้ฟังกันอย่างจุใจ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมนี้ที่ฮหนึ่งศูนย์หนึ่งไบเทคบางนานะครับ และขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน ในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ ตั้งแต่ สิบ โมงเช้าเป็นต้นไป และมาเที่ยวชมงานกันตลอด สี่ วันที่จัดงานนะครับ คือวันที่ เจ็ดถึงสิบ ธันวาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมและช้อปปิ้งกันนะครับ
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
ใครๆก็พร้อมบิน แอร์เอเชียก็พร้อมมากเหมือนกัน ที่จะได้ดูแลและใส่ใจทุกคนทุกการเดินทาง ใส่ใจมากกว่าที่เห็น
เตรียมพร้อมพบกันปลายปีนี้กับสุดยอดงานแสดงสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี การออกแบบและบริการเพื่อการฟื้นฟูดูแลสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Health and Wellness Tourism ธุรกิจไมซ์การท่องเที่ยวและโรงแรมเพื่อคนทั้งมวล ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เจ็ด วันที่ เจ็ด ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดใหญ่ไฟกระพริบที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา รีบจองบูธกันนะครับ สนับสนุนรายการโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด มหาชน พี ที ที Station บริการ Friendly Design โดยสายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo ครั้งที่ เจ็ด รวมสินค้าและบริการเพื่อสุขภาพ ธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรมเพื่อคนทั้งมวล กฤษณะทัวร์ยกล้อร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวล สัปดาห์นี้มาลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์เพื่อร่วมกันปรับปรุงและพัฒนาให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาทำบุญไหว้พระโดยสะดวกและปลอดภัยที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือวัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงครามครับ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือวัดบ้านแหลมเป็นพระอารามหลวงชั้นวรวิหารตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทมีความสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรสันนิษฐานกันว่าเป็นพระที่สร้างสมัยอยุธยาตอนต้นยุคเดียวกับหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราและหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะองค์จริงนะครับนมัสการครับพ่อวิมครับ
เจริญพร เจริญพรเจริญพรโยมสามวัน
ปกตินี่คนมากันขนาดไหนครับหลวงพ่อครับ
ปฏิทิแล้วเนี่ยก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็แน่นครับใบโบสถ์ก็แน่นแต่วันธรรมดาก็ลดลงไปหน่อยนึงก็ไม่แน่นทีเดียวเดือนหนึ่งก็ก็หลายหมื่นนะครับเดือนนึงคนเข้ามาหลายหมื่น
โอ้ครับแล้วกลุ่มคนสูงอายุ คนที่ใช้รถเข็นผู้พิการต่างๆนี่มากัน
มีช่วงช่วงวัยทุกทุกทุกช่วงวัยครับ แม้กระทั่งเด็กที่เกิดใหม่ๆก็มาเป็นลูกหลวงพ่อ
อ๋อ อ๋อมาขอพร
อุ้มมาไปขอเป็นลูกเจริญพร
อ๋อดังนั้นวัดอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีอารยสถาปัตย์ไว้รองรับเลย
เจริญพร ตอนนี้กำลังทางวัดก็กำลังพัฒนาทุกส่วนที่เรียกว่าบุคคลทุกกลุ่มสามารถที่จะเข้าถึงได้โดยเฉพาะในพระอุโบสถเนี้ยบางทีคนสูงอายุก็ไม่สามารถจะเข้าได้ด้วยที่ว่ากายภาพทางร่างกายเรากำลังปรับปรุงเป็นอารยสถาปัตย์ว่าสามารถจะให้คนที่ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปปิดทองพระแหลมได้โดยปกตินี่อาจจะเป็นลิฟต์ขึ้นไปลักษณะอย่างเงี้ย
ในอนาคตอ๋อ
ครับในอนาคตในอนาคตเพราะจะได้ขึ้นได้เพราะว่าหลวงพ่อทำไมทำไมต้องไปอยู่ที่สูงเพราะว่าบางช่วงบางปีน้ำเข้ามายันในอุโบสถ
น้ำท่วมอ๋อ
น้ำท่วมครับเราก็ปรับเปลี่ยนไปไปทุกอย่างครับให้ทุกกลุ่มที่ประชาชนที่มีศรัทธาในองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนี่ยได้เข้าไปกราบนมัสการขอพรจากองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนี่ยได้ใกล้ชิดที่สุดคนตั้งใจมาแล้วอยากจะอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อ
อยากปิดทองท่านอยากอะไรท่านนี่ใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่ใช่เราก็ทำเป็นแบบสากลนะวันข้างหน้าก็กำลังวางแผนกันอยู่ทุกภาคส่วนสิ่งที่บำเพ็ญกุศลทุกอย่างที่โยมก็มาใช้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่วิหารลานเจดีย์อะไรต่างๆเนี่ยจะต้องมีอารยสถาปัตย์เข้าไปโดยเฉพาะห้องน้ำเนี่ยกำลังก็ปรับปรุงหมดทุกอย่างตอนนี้
แม้วัดแห่งนี้จะมีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อยห้าสิบ ปี แต่วัดบ้านแหลมในปัจจุบันก็ได้มีการบูรณะและพัฒนามาตามลำดับ รวมถึงเรื่องอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงวัยและคนพิการสามารถเข้าถึงได้ มาทำบุญไหว้พระที่วัดบ้านแหลมได้ โดยสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีคุณภาพมาตรฐานเพื่อคนทั้งมวลต่อไปครับ โอ้นี่เห็นไหม โอ้โหพอได้
ได้อยู่ได้อยู่ แต่มันเหนื่อยหน่อย
สุด สุดแขนพอดี
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่ว่าขึ้นนะลงก็อันตรายนะเกิดชันเนี่ยมันจะพุ่งไงอันนี้งั้นถ้าเกิดดูจากสายตาต้องยืดไปถึงขอบปูนนู่นเลยอ่ะแล้วมันไปมาจบขอบไม่ได้สวยพอดีไง
อ่าอันตราย ฟังกัน ครับ
แต่นี่ที่จอดรถก็คงจะไม่อะไรก็แค่ตีเส้นนะท่านท่านนะตีเส้นแล้วก็กว้างกว่าปกติเมตรหนึ่งตอนนี้คือว่าถ้าถ้าตามกฎหมายเนี่ยก็
ตีเส้นตี
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เส้นทางแนะนำสำหรับผู้สูงอายุผู้ที่ใช้รถเข็นและคนพิการท่านสามารถนำรถมาจอดได้ที่ลานจอดรถของทางวัดจากนั้นก็ใช้เส้นทางเดินหรือเข็นรถเข็นเลาะมาตามถนนภายในวัดเพื่อมายังพระอุโบสถโดยทางวัดได้นำทางลาดชั่วคราวมาใช้อำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุและคนพิการที่ใช้รถเข็นให้สามารถเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อวัดบ้านแหลมได้ถึงด้านในพระอุโบสถเลยครับ
จริงๆก็สมุทรสงครามเนี่ยเรามีจำนวน ประชากรที่สูงอายุค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของอบจ.ก็มีโครงการหนึ่งเรื่องของการซ่อมแซมสำหรับผู้พิการก็จะมีการปรับทางลาด วันนี้ก็ได้รับความรู้ว่าหนึ่งต่อสิบสองเพื่อที่จะกำหนดทางลาดให้กับผู้สูงอายุผู้พิการ
วัดเพชรสมุทรแห่งนี้นะคะ ในหลาย ๆ จุดเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการทำทางลาดทางชันไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมาปรับปรุงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ไม่ลาดชันมาก แล้วก็สะดวกสำหรับผู้พิการที่จะเดินทางมาคนเดียว ไม่ต้องมีผู้ช่วยได้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมานะคะ เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพสะดวกปลอดภัย แล้วก็เข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยค่ะ
นี่แหละครับ ร่วมกันปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร พระอารามหลวงที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ เตรียมพร้อมพบกันปลายปีนี้กับสุดยอดงานแสดงสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี การออกแบบและบริการเพื่อการฟื้นฟูดูแลสุขภาพ รองรับสังคมผู้สูงวัย ขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Health and Wellness Tourism ธุรกิจไมซ์การท่องเที่ยวและโรงแรมเพื่อคนทั้งมวล ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เจ็ด วันที่ เจ็ดถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดใหญ่ไฟกระพริบที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา รีบจองบูธกันนะครับ สนับสนุนรายการโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด มหาชน พี ที ที Station บริการ Friendly Design โดยสายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo ครั้งที่ เจ็ด รวมสินค้าและบริการเพื่อสุขภาพ ธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรมเพื่อคนทั้งมวล ยังเปิดให้ร่วมลุ้นกันจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ กับโครงการ ดับเบิล เอ คิว อาร์ Rewards แจกใหญ่ฟินไกลถึงเกาหลี โดยล่าสุดคุณชาญวิทย์จารุสมบัติ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ดับเบิล เอ จับรางวัลผู้โชคดีได้รับตั๋วเครื่องบินไปกลับประเทศเกาหลีใต้จำนวน ยี่สิบห้า รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่งในแคมเปญ ดับเบิล เอ คิว อาร์ Rewards แจกใหญ่ฟินไกลถึงเกาหลี จากการสแกน คิว อาร์ Code ข้างกล่องกระดาษ ดับเบิล เอ ผ่าน ไลน์ แอท ดับเบิล เอ Thailand เพื่อสะสมแต้มแลกสิทธิ์ลุ้นตั๋วเครื่องบินทุกเดือนรวมทั้งสิ้น สองร้อย ที่นั่ง มูลค่า สาม ล้านบาทเชียวนะครับ หรือจะใช้เป็นแต้มแลกของรางวัลมากมาย ทั้งเที่ยวกินช็อปก็ได้เลยแบบไม่ต้องลุ้น อาทิ e-voucher ร้านอาหารต่างๆ และส่วนลดร้านค้า บัตรเติมน้ำมัน ตลอดจนอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ เป็นต้น สำหรับผู้ที่สนใจสามารถร่วมแคมเปญนี้ได้ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปลายเดือนนี้ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดับเบิลยู เอ รีวอร์ด ดอท คอม หรือ Facebook ดับเบิลยู เอ Thailand ครับ สภาวะโลกร้อนที่ส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับเป็นภัยร้ายแรงที่กำลังคุกคามโลกยุคปัจจุบันนะครับ แต่ทว่าอีกด้านหนึ่งก็ได้ก่อให้เกิดสินค้าที่จะมารับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว โดยเฉพาะในประเทศเมืองร้อนอย่างประเทศไทยของเรานี่แหละครับกฤษณะทัวร์ยกล้อวันนี้จึงขอพาไปเที่ยวชมธุรกิจสินค้าที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีกันความร้อนอีกทั้งยังสามารถพัฒนามาเป็นสินค้า Friendly Design ได้อีกหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางลาดไปจนถึงที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงวัยและผู้ป่วยพักฟื้นรวมถึงผู้ป่วยติดเตียงได้เป็นอย่างดีจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ Isowall Friendly Design
เป็น ramp Friendly Design โดย Isowall ครับ ก็จะมาช่วยแก้ pain point ของแต่ละบ้านหรืออาคารที่เดิมอาจจะไม่ได้ออกแบบที่จะมี ramp ไว้ หรืออาจจะต้องการ ramp เพียงบางช่วงขณะ และสามารถที่จะยกออกได้ แต่ละบ้านแต่ละอาคารเนี่ยบันไดเนี่ยลูกตั้งลูกนอนก็ไม่เท่ากัน มันก็ยากที่จะไปทำสำเร็จ ทีนี้เราก็สามารถตัดโดยใช้โฟมที่เราอัดแน่น และซึ่งเป็นโฟมที่เป็น expanded polystyrene แล้วก็เราสามารถผสมรีไซเคิลเพื่อให้ reuse อัดมาเป็นบล็อกอย่างนี้ได้ Isowall เนี่ยจะเป็นผนังและหลังคากันความร้อน หรือเราเรียกเป็น sandwich panel ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นฉนวนที่สามารถกันความร้อนไม่ให้เข้าและกันความเย็นให้ไหลออกได้ มีคุณสมบัติที่ไม่ลามไฟนะครับ แล้วเราจะมีอีกตัวที่เป็น
อืมครับ
เอ็น เอฟ เนี่ยแบบไม่กลัวไฟเลยเอา torch เผาได้ ในกระบวนการผลิตก็จะแซนด์วิชด้วยเหล็กนะครับทั้งสองหน้า ถ้าสมมุติเป็นหลังคาเนี่ยก็ด้านนอกก็เป็นมีแบบลอนลึกนะฮะลอนกว้าง แล้วก็สามารถวางโซลาร์เซลล์ได้ ส่วนด้านล่างก็ไม่ต้องทำฝ้าเลยนะฮะ มันก็จะเรียบ อันนี้จะเป็นโฟม expanded polystyrene นะ ไม่มี ซี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็สามารถ recycle reuse ได้นะครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อนี่ไม่
ครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ทำลายสิ่งแวดล้อมนะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ ผนังตอนนี้พอเขาเหล็กลายสวยเนี่ยก็ถูกพัฒนามาเป็น architectural wall ใช้กับอาคารทั่วไปได้เลย ข้อดีก็คือประหยัดพลังงาน ตอนนี้เราต้องช่วยกันลดภาวะโลกร้อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันสร้างอาคารที่ประหยัดพลังงาน
Isowall คือแผ่นฉนวนกันความร้อนสำเร็จรูป โดยมีลักษณะเป็นโฟมอยู่ตรงกลาง แล้วปิดทับทั้งสองด้านด้วยแผ่นเหล็กกล้า แผ่นสแตนเลส หรือแผ่นเมทัลชีตเหมาะกับการใช้งานก่อสร้างทำเป็นผนังตึกอาคาร ทั้งภายนอกและภายใน หรือจะใช้ทำบานประตู ฝ้าเพดาน และหลังคาโรงงาน ตลอดจนบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ไปจนถึงบ้านน็อกดาวน์ก็ได้ทั้งนั้นเลยครับ
เราได้รับมอบหมายให้ทำต้นแบบนะฮะกุฏิชีวบาลตั้งแต่วัดท่าประชุมที่ท่านพระอาจารย์ภูวัฒน์นะฮะมีความตั้งใจที่อยากจะทำกุฏิชีวบาลทั่วไทยเป็นแบบพอเพียงหน่อยนะครับก็เป็นขนาดนี้ก็ทำด้วยผนังไอโซวอลและหลังคาไอโซวอลทางวัดเนี่ยเขาก็จะเทพื้นแล้วก็ให้เราไปประกอบก็ได้หรือบางที่เนี่ยทำเสร็จแล้วก็ตรงเนี้ยแล้วก็แยกเป็นเป็นสามสามท่อนแล้วก็ใส่รถไปได้ข้อดีคือคือจะเย็นสบายเพราะว่าตัวผนังหลังคาเราเนี่ยมีฉนวนกันความร้อนถ้าติดแอร์ก็จะประหยัดค่าไฟมากประหยัดพลังงานมากแล้วก็สร้างได้รวดเร็ว ผมว่าตอนนี้เนี่ย Friendly Design มีความสำคัญมากนะครับกับสังคมผู้สูงวัยนะครับแล้วก็เราต้อง design for all นะครับทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถจะไปได้ทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ Isowall เราเนี่ยก็สามารถเป็น solution นะครับในการช่วย Friendly Design ให้สมบูรณ์ขึ้นแก้ปัญหาต่างๆนะครับเพื่อให้ทั้งรถวีลแชร์ไปได้หรือแม้แต่อาคารช่วงนี้เราต้อง green mindset การช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะครับเพื่อให้โลกเราอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับก็จะเป็นอาคารที่สามารถประหยัดพลังงานได้อย่างดี
และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสินค้า Friendly Design Isowall for All แน่ครับขอบคุณมากครับคุณชายคร
ก็อ้อครับ ครับสวัสดีครับ
ับนี่ครับ
นี่แหละครับอีกหนึ่งสินค้า Friendly Design ที่เป็นมิตรกับคนทุกวัยและทุกสภาพร่างกายนะครับแล้ววันอาทิตย์หน้า เก้านาฬิกากลับมาพบกันใหม่ในรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อทางสถานีข่าวเนชั่นเพื่อคนทั้งมวลครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. To all the people, we hope you're amazed.